หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับ
เพิ่มผลผลิต
กับรายการข่าวชาวทุ่งวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้ครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำประจำนะทุกวี่ทุกวันเลยนะเจอกันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะยกเว้นว่าจะมีธุระปะปังไปค้างอ้างแรมที่ไหนต่อที่ไหนกันบ้างนั้นก็ขอบ้างนานๆทีเนาะนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ในพื้นที่ตลอดเราก็จะได้เจอกันตลอดอย่างนี้นี่แหละนะครับนะหรือไม่ก็โน่นแหละลมหมอนนอนเสือนั่นแหละ <laughs> นะพักผ่อนร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะเข้าอู่ซ่อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะอันนั้นก็อาจจะขอบ้างแหละนะครับนะ กับเรื่องราวข่าวคราวของเรานะครับนะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนำมาเสนอกันนะครับโดยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรการันตีคุณภาพและความคุ้มค่าด้วยแหล่งแม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมระดับโลกเลยนะเติมเต็มด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม 100% นะผลิตโดยนวัตกรรมการผลิตอันทันสมัยจากประเทศเยอรมันนี่นะเดินหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่ 100 นะครับ1ศตวรรษนะจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 2469 มาจนถึงปัจจุบันนะครับสู่ความยั่งยืนนะในการนำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรดีๆเหล่านี้เป็นปุ๋ยคุณภาพสูง หลากหลายสูตรนะเป็นปุ๋ยเต็มเม็ดเป็นปุ๋ยเต็มสูตรเป็นปุ๋ยเต็มกระสอบ no filler ในกระสอบนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่มีสารเติมเต็มนะใส่ไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะหลากหลายสูตรเลยนะครับนะแต่ละสูตรนะก็ช่วยในการเพาะปลูกนะสำหรับพืชทุกชนิดนะครับนะเร่งต้นเร่งใบขยายขนาดใบเพิ่มความเขียวสร้างความสมบูรณ์ให้กับลำต้นและใบนะครับสร้างรากสร้างใบแตกยอดแตกใบสะสมอาหารบำรุงผลผลิตสะสมอาหารสร้างดอกดอกแข็งแรงเพิ่มการติดผลผลสมบูรณ์เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งสร้างน้ำตาลขยายผลผลิตนะครับนะ เป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรไว้วางใจมายาวนานนะครับต้นพืชชอบนะพี่น้องเกษตรกรยกนิ้วให้เลยกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าข้าวเต็มนาขายได้ราคาดีมันสำปะหลังหัวยักษ์ยักษ์หัวใหญ่ๆไรอ้อยได้ความหวานเพิ่มขึ้นผลไม้ลูกโตรสชาติดีขายได้ราคาดีเอาปุ๋ยตราหัวคนป่าไปใช้หัวคนป่าสัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ 099 002 4999 099 002 4999 กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิบอินซอย วันนี้นำรายการมาพบกันตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 เดือนมีนาคมนะครับปีพุทธศักราช 2568 นะเรื่องราวข่าวคราวของเรามาว่ากันหน่อยนะครับนะวันนี้ก็ มีเรื่องของ การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเรื่องของข้อกฎหมายกฎระเบียบอะไรต่างๆอยู่2เรื่องนะครับนะก็นะล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล้าเบียร์ทั้งนั้นนะ เรื่องแรกนี้ก็ทาง สภาผู้แทนราษฎรนี่เขาก็ปลดล็อกนะครับ ในเรื่องของการห้ามโฆษณาเหล้าเบียร์นะครับนะที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นกฎหมายห้ามก็ไม่รู้จะห้ามไปทำไมนะครับ นะ ห้ามแล้วก็คน มันดื่มน้อยลงหรือเปล่าก็ไม่สามารถที่จะมายืนยันได้ไม่เห็นมีประโยชน์ บรรดาผู้ผลิตรายใหญ่เขาก็หาช่องหาทางนะครับนะในการโฆษณาสัญลักษณ์อะไรของเขาได้อยู่แล้วนะครับ สังเกตดูเสื้อนะเสื้อนักกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลลีก <laughs> ใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่งทั้งนั้นแหละนะครับ ถามว่าเขาโฆษณาได้ไหมเขาก็บอกเขาโฆษณาเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ เพราะว่าเขาก็ทำน้ำดื่มเพิ่มด้วยไงแค่นี้เองนะครับ ไม่ใช่จะโง่เนาะ สำหรับเจ้าใหญ่ๆเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ จะมีปัญหาก็นี่แหละชาวบ้านชาวช่องเราที่ถึงแม้ว่าเราจะมีกฎหมายให้เราสามารถที่จะทำขายได้ นะแต่ก็เป็นรายย่อยนะคราวนี้ทำขายได้แล้วทำไงครับมันโฆษณาไม่ได้มันไม่มีใครรู้จักนะครับ ในที่สุดมันก็ขายไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ <laughs> ใช่ไหมล่ะ จากนี้ก็นะให้โฆษณาได้นะครับนะเพราะว่าไม่แน่หรอกนะเผื่อต่างประเทศมันอาจจะมาชอบชื่นชอบรสชาตินะของเหล้าของเบียร์ของสาโทเรา แล้วก็เอาออกไปขายได้นะเอาเงินต่างประเทศบ้างนะไม่ใช่ให้แต่เขามาขายเอาเงินเราอย่างเดียวนะครับ นี่ก็วันนี้ที่รัฐสภาเขามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกันครับเขามีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ที่ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วจำนวน38มาตราในวาระ2และ3หลังจากมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง ประธานในที่ประชุมก็ให้สมาชิกลงมติว่าจะเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ที่ประชุมลงมติเห็นด้วยครับ365เสียงโอ้โหแน่นเปี้ยเลยนะครับนะไม่ลงคะแนนแค่3เสียงนะครับนอกนั้นนี่นะเห็นชอบหมดเลยนะครับให้ปลดล็อก จากนั้นที่ประชุมได้มีการลงมติว่าจะเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการหรือไม่นะครับนะอันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับข้อสังเกตอะไรเขาก็ไม่รู้นะ โดยเนื้อหาสำคัญก็คือมาตราที่32ที่ห้ามผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือทางอ้อมนะครับ ที่ประชุมสภาลงมติไม่เห็นด้วยนะคือไม่เห็นด้วยในการห้ามนะครับ371 เสียงเห็นด้วย1เสียงงดออกเสียง1เสียงไม่ลงคะแนน3เสียงก็ทำให้เป็นการปลดล็อกซึ่งก็จะสามารถประชาสัมพันธ์โฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ ในชนินรุ่งธนเกียรติสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างอันนี้ เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าปลดล็อกประชาสัมพันธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำเร็จแล้วครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรที่ลงมติเห็นชอบการแก้ไขมาตรา 32/1 ตามคำสงวนความเห็นของผมในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยครับในการบังคับใช้กฎหมายมาตรา 32 ในอดีตมันก่อให้เกิดปัญหาขึ้นใน2ระดับทั้งประชาชนทั่วไปถูกฟ้องดำเนินคดีแค่ถ่ายรูปนะที่มีสัญลักษณ์นะมีขวดมีอะไรเนี่ยของพวกเหล้าพวกเบียร์พวกเนี้ยนะครับ ถ่ายรูปโพสต์โชว์เพื่อนอะไรพวกนี้นะมางานเลี้ยงอะไรเนี่ยมีขวดเหล้าขวดเบียร์อะไรติดนี่ก็จะโดนฟ้องนะครับ อันนี้ปลดล็อกแล้วก็คงจะฟ้องไม่ได้แล้ว แล้วก็เรื่องของผู้ประกอบการรายย่อยนะครับสุราชุมชนต่างๆที่ไม่มีช่องทางในการสื่อสารผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ก็เลยไม่สามารถต่อยอดธุรกิจของตนเองได้ การแก้ไขอันนี้ก็เลย จะเปิดทางให้ผู้ประกอบการรายย่อยและกลุ่มสุราชุมชน สามารถที่จะประชาสัมพันธ์โฆษณาหรือพูดถึงผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้บ้าง โดยอาจจะสามารถแสดงรูปผลิตภัณฑ์ตราสัญลักษณ์ส่วนประกอบวิธีการผลิตแหล่งที่มาหรือลักษณะของผลิตภัณฑ์ตามกรอบหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการประกาศกำหนดซึ่งก็ทำให้เราสามารถส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้เป็นที่รู้จักหรือเป็นที่ยอมรับในนานาประเทศ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศได้จริงครับนี่คือเหตุผลนะที่เขาจะต้องปลดล็อกนะครับ ฝ่ายค้านเขาก็เห็นด้วยนะเนี่ย นะครับนะฝ่ายค้านอีก100 กว่าเสียงเนี่ยเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับนะก็เลยปลดล็อกกันง่ายนะครับนะคะแนนท่วมท้นเลย365 คะแนนนะครับ เอาส่วนอีกเรื่องหนึ่งกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็ไปเราไปเที่ยวน้ำตกภูเขาอะไรพวกนี้นะในเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะ ทะเลอะไรพวกนี้นะเกาะอะไรพวกนี้นะซึ่งก็เป็นเขต ของอุทยานแห่งชาตินะ ซึ่งก็ไอ้กฎหมายที่ว่าห้ามดื่มในสถานที่ราชการเนี่ยนะมันครอบคลุมหมดไง คราวนี้คนเราจะไปเที่ยวเนี่ยท่านผู้ฟังไปเที่ยวเกาะอย่างเงี้ย นะ <laughs> เกาะมันก็ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติอยู่แล้วสมงเสม็ดสมุยอะไรพวกนี้นะ เอาจริงๆแล้วจะไปกินเหล้ากินเบียร์นี่ก็ไม่ได้นะครับ นะครับเพราะมันครอบคลุมหมดทั้งเกาะใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตามอุทยานตามป่าตามอะไรพวกนี้ นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะกินไม่ได้นะครับ จะจัดงานปีใหม่เลี้ยงส่งต้อนรับนายใหม่ ก็กินไม่ได้ตามกฎหมาย นะก็ทำไงล่ะครับก็ต้องแอบเอาขวดเหล้าขวดเบียร์ซุกเอาไว้ใต้โต๊ะใช่ไหมล่ะแล้วก็ห้ามนะห้ามใครถ่ายรูปห้ามไลฟ์สดเนอะ <laughs> เดี๋ยวจะเดือดร้อนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อึดอัดนะใช่ไหมล่ะ นะครับทำยังไงก็ต้องไปนู่นอ่ะไปกินกันนอกเขตอุทยานครับ เมาแล้วก็กลับมาก็โดนตำรวจจับมั่งนะรถลงข้างทางชนกันมั่งตายไปมั่ง มันก็ไม่ได้เรื่องอะเนาะนะครับ อย่างนักท่องเที่ยวอ่ะก็ต้องแอบซ่อนๆ <laughs> มันก็เป็นการผิดธรรมชาตินะครับดัดจริตไปหน่อยนะครับเขาก็เลยปลดล็อกตรงนี้เหมือนกันนะครับโดยก็อนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเขตอุทยานแห่งชาติได้ แต่ก็ยังมีข้อแม้นะครับต้องดื่มในอาคารนะที่เป็นสโมสรนะครับ นะครับเป็นอาคารที่เป็นสโมสรไม่ใช่ว่าจะไปนั่ง ดื่มกันริมน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือนั่นแหละเพื่อความสะดวกของเจ้าหน้าที่อุทยานป่าไม้นะครับเผื่อมีงานมีการฉลองอะไรเขาก็จะได้กินกันที่หน่วยของเขาได้ นะโดยก็ใช้ห้องประชุมอะไรพวกนี้นะโรงอาหารอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับขึ้นป้ายไว้หน่อยว่าเป็นสโมสรอุทยานอะไรก็ว่ากันไปนะครับจัดเลี้ยงต้อนรับนายใหม่ส่งนายเก่าอะไรก็จะได้ทำได้ ก็สะดวกขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าใครจะไปจัดประชุมนะครับสัมมนาดูงานนอกสถานที่อะไรเงี้ย นะครับนะก็จะได้ดื่มได้นะในอุทยาน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะวันนี้นี่ก็นะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะแก้ไขกฎระเบียบกฎหมายอะไรพวกนี้นะ ส่วนเรื่อง อื่นๆนะครับเอาเรื่องของเด็กเชื่อมจิตมาอีกแล้วนะครับเตรียมขนบรรดาสาวก FC ทั้งหลายกว่า200คนขึ้นเขากะลา หลังจากเขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงมนุษย์ต่างดาวครับนั่น เชื่อมจิตไปหามนุษย์ต่างดาวได้แล้วนะครับไปดูกันหน่อยไปดูกันหน่อย นี่ก็กรณีที่มีกระแสข่าวชาวบ้านถ่ายภาพติดวัตถุปริศนาลอยอยู่บนท้องฟ้าในพื้นที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ครับโดยเชื่อว่าเป็น ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวหรือว่า UFO ซึ่งทางทีมงานเด็กชายเชื่อมจิต ได้ประสานเข้ามาว่าจะขอเข้ามาพร้อมกลุ่มนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยนะจำนวน200คนจึงให้ทางแคมป์สอคอบลาแคมป์ได้จัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้ให้ในวันที่ 26 เมษายน 68 ที่จะถึงนี้นักข่าวก็เดินทางไปที่สอคอบลาแคมป์ครับอยู่ที่หมู่ 10 บ้านพลุตาฉิงตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์เพื่อพูดคุยขอรายละเอียดจากนายสันทัดยอดนินอายุ 50 ปีนะซึ่งก็เป็น ผู้ดูแลแคมป์ดังกล่าวนะก็ได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า เมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเชื่อมจิตได้เดินทางมาเพื่อเชื่อมจิตกับมนุษย์ต่างดาวซึ่งเด็กเชื่อมจิตได้บอกว่ามนุษย์ต่างดาวไปบอกว่าให้มาหาที่เขากะลา โดยวันนั้นนะเด็กเชื่อมจิตได้สัมผัสถึงมนุษย์ต่างดาวจำนวนหลายพวกด้วยกันครับซึ่งกระจัดกระจายกันอยู่โดยรอบบริเวณแคมป์ และที่น่าแปลกใจนะเด็กเชื่อมจิตสัมผัสมนุษย์ต่างดาวได้ในบริเวณห้องอาหารของแคมป์จำนวนหลายพวกด้วยกัน และบริเวณบ่อน้ำหน้าแคมป์แล้วก็รูปปั้นเสือนะจะเป็นที่นอนของมนุษย์ต่างดาวอ่ะมันนอนได้ด้วยนะ มนุษย์ต่างดาวมันนอนเป็นด้วยนะครับ หลังจากนั้นเด็กเชื่อมจิตก็ได้ขึ้นไปบนยอดเขากราบไหว้พระพุทธรูปและพญานาคบนยอดเขา พร้อมทั้งชี้ให้ดูลานจอด UFO จะอยู่หลังแคมป์และหลังเขาซึ่งจะเป็นลานกว้าง และเมื่อช่วงเช้านี้ทางทีมงานเด็กเชื่อมจิตได้ประสานเข้ามาว่าจะขอมาใช้พื้นที่สคอบลาแคมป์เพื่อให้แฟนคลับ FC มานั่งสมาธิและชม UFO บริเวณลานกิจกรรมของแคมป์โดยจะเข้ามาช่วงบ่ายวันที่ 26 เมษายน 68 แล้วก็ค้าง 1 คืน ก็จึงให้เตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้ต้อนรับคนจำนวน 200 คนนะครับอันนี้นี่เขาให้ข่าวมาอย่างนี้นะ ก็คงจะนัดกับมนุษย์ต่างดาวเอาไว้ในวันเวลาดังกล่าว นะครับ ดูซิว่าจะมาหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าหากว่าไม่มีไม่มาแล้วจะแล้วมาบอกว่าโอ้ เขาไม่มาแล้วพอเป็นข่าวไปแล้วเนี่ยเขาไม่อยากให้มนุษย์โลกแตกตื่นเขาก็เลยไม่มาอย่าไปออกตัวอย่างนี้นะครับ <laughs> ส่วนอันนี้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเชื่อมจิต